หวัดดีพ่อแม่สู่ผู้สู่คน ขอพระเจ้าอวยพรวันนี้ วันนี้อยากจะให้คำหนุนใจกับคนที่ได้รู้สึกอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหนักอกหนักใจหน่อยวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูเป็นผู้ที่ได้ ซอยเฮากับสู่อย่างสู่แนว กับภาระทุกอย่างที่เฮามี ในมัทธิวบทที่ 11 มี 3 ข้อที่ประทับใจผมมาก เรื่องนี้อยู่ที่มัทธิวบทที่ 11 ข้อที่ 28 ถึงข้อที่ 30 ข้อ 28 ว่าไฟผู้ที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ที่หนักอกหนักใจ ให้มาหาเฮาเด้อเนาะ พระเยซูก็ได้ห่วงคนที่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยหนักอกหนักใจเนาะ ในชีวิตของเฮาบางเทื่อเฮาอาจสิรู้สึกจังซี่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าบ่มีผู้ใดที่เข้าใจเฮา บ่มีผู้ใดที่สิซอยเฮามา ซอยแบกภาระของเฮาได้ แต่อยากจะหนุนใจพี่น้องอย่างนี้คือ ไม่ว่าเจ้ามีภาระอีหยังก็ซ่างมื้อนี้ พระเยซูฮักเจ้าและพร้อมที่จะซอยเจ้าแบกภาระของเจ้านะครับ พระเยซูหนุนใจเฮา คันว่าเฮารู้สึกจังซี่ ให้เฮามาหาเพิ่นเนาะ มาหาพระเยซู พระเยซูมีคำตอบ เพียงแต่เฮาต้องมาหาเพิ่นโดยความจริงใจ โดยความเชื่อ และพระเยซูบอกว่า คันว่าเฮาเฮ็ดอย่างนี้แหละ เฮาสิให้เจ้าหายเหนื่อย เซาเหนื่อย เซาเหนื่อย เซาเหนื่อยเป็นสุขเนาะ พระเยซูสิซอยเฮาเนาะ ซอยเจ้าเซาเหนื่อยเนาะ เซาเหนื่อยใจเนาะ ให้มีกำลัง ให้มีเรี่ยวแรงจากเพิ่น คันว่าเฮามาหาเพิ่นด้วยความถ่อมใจ ด้วยความจริงใจ พระเยซูบอกว่าให้แบก ในข้อที่ 19 บอกว่าให้แบกแอกของเฮาไว้เด้อเนาะ แล้วเฮียนฮู้จากเฮาเนาะ แบกแอกของเฮา แอกของพระเยซูคือหยัง แอกของพระเยซูคือการสอนของพระเยซู สิ่งที่พระเยซูจะสอนเฮา ขอบคุณพระเยซูเนาะ ที่พระเยซูก็ได้ให้พระวิญญาณของเพิ่นมาหาเฮา อยู่ในจิตในใจของเฮา เป็นผู้ที่สอนเฮาถึงทางของพระเยซู เฮาสิอยู่ในแอก เฮาสิแบกแอกของพระเยซูได้ เฮาสิฮู้พระเยซูอยากให้เฮาเฮ็ดหยัง ย้อนว่าเฮามีพระวิญญาณของเพิ่นอยู่ในจิตของเฮา อยู่ในใจของเฮา แล้วพระวิญญาณจะสอนเฮา และเฮามีพระคัมภีร์นำ พระคัมภีร์เป็นพระคำของพระเยซู การสอนของพระเยซู พระเยซูบอกว่า ฮับเอาสิ่งที่เฮาสอนเจ้า ฮับเอาความจริงของเฮา ปฏิบัติตาม แล้ว พระเยซูสิซอยเฮาได้เนาะ และพระเยซูสิสอนเฮาได้เนาะ โดยพระคุณของเพิ่น แล้วพระเยซูบอกว่า พระเยซูจะสอนเฮาอย่างไรเนาะ บอกว่า ย้อนเฮาอ่อนสุภาพ กับฮู้จักถ่อมลงนะครับ พระเยซูถ่อมใจ พระเยซูสุภาพเนาะ พระเยซูก็ยิ่งใหญ่นะครับ พระเยซูเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ตำแหน่งสูงสุด เป็นพระเจ้า เป็นเจ้าสวรรค์ และตอนนี้พระเยซูก็ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง และสักมื้อหนึ่งพระเยซูสิเป็นผู้พิพากษาสู่ผู้สู่คน แต่ว่านิสัยพระเยซู นิสัยใจคอพระเยซูก็ดีดี พระเยซูเป็นผู้ที่สุภาพเนาะกับเฮาเนาะ พระเยซูเข้าใจถึงใจของเฮา เข้าใจถึงปัญหาของเฮา ฮู้ประวัติของเฮาทั้งหมด ฮู้ความเจ็บการปวดสู่อย่างสู่แนว และพระเยซูสุภาพกับเฮา และจะมีท่าทีแบบถ่อมใจต่อเฮา แม้นว่าพระเยซูยิ่งใหญ่ที่สุด พระเยซูยังสนใจในเฮา และมีใจเมตตาต่อเฮานะครับ แล้วพระเยซูว่า คันว่าเฮาสิเฮ็ดอย่างนี้ เราจะพ้อกันพักผ่อนหย่อนจิต เพื่อจิตใจของเจ้าเนาะ บางเทื่อเฮาเหนื่อยเนาะในกาย เราเฮ็ดเวียกหนัก ทำนาทำไร่ เฮ็ดงานของเฮาอยู่ แล้วก็หนักมาก บ่มีเวลาพักผ่อนเลยเนาะ ร่างกายของเราเนาะต้องพักผ่อนนะ เพื่อสิหายเหนื่อยเนาะ เซาเป็นเหนื่อย แต่บางเทื่อร่างกายของเฮาเซาเหนื่อยได้ แต่จิตใจของเฮาเนาะยังหนักอยู่เนาะ <laughs> เพราะว่าบ่มีที่ที่สิวางจิตใจของเฮาลงเนาะ แต่ขอบคุณพระเจ้า เรามีที่พึ่งคือพระเยซู เมื่อเฮาพึ่งพระเยซู พระเยซูสิซอยจิตใจของเฮาพักสงบนะ บ่หนักใจอีกแล้วเนาะ พระเยซูสิเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้เราเซาเหนื่อยในจิต ให้จิตใจของเฮาชื่นชมยินดี มีความสุขแท้นะครับ ขอบคุณพระเจ้า คือแอกของเฮาก็แบกง่าย ในพระคัมภีร์อื่นบอกว่า แอกของพระเยซู ทางของพระเยซูแบกง่าย แต่บอกว่าพอเหมาะเนาะ เหมือนกับเมื่อเฮาไปซื้อเสื้อผ้าเนาะ เสื้อเสียเนาะ เฮาดูเสื้อนั้นแล้วก็ คือว่าอยากจะซื้ออย่างนี้แหละ แต่เมื่อเฮาใส่เนาะ เฮาฮู้ว่า โอ้ สีนี้บ่ได้ถึกตัวของเฮา หรือขนาดอาจจะใหญ่เกินไป เล็กเกินไป บ่พอเหมาะเนาะ ต้องเลือกเสื้ออื่นเนาะ เสื้ออื่น แต่ว่าพระเยซู ทางพระเยซูก็พอเหมาะสำหรับสู่ผู้สู่คนนะครับ นะ บ่ต้องรู้สึกว่าทางพระเยซูเป็นทางสำหรับคนที่บ่เหมือนกับเฮา พระเยซูก็ฮู้จักคนอีสานดี พระเยซูฮู้ถึงภาระของคนอีสานดี แล้วก็ทางของพระเยซูเหมาะมากเนาะ สำหรับเราเนาะ พอเหมาะเลยสำหรับเจ้าวันนี้นะครับ บ่ต้องสงสัยเนาะ อันนี้ใส่ทางของพระเยซู ไปในทางของพระเยซูแล้วจะรู้สึก โอ้ พอเหมาะ พอเหมาะ และเป็นทางที่เป็นไปได้เนาะ มีทางอื่นเนาะ มีหลายทางที่ภาระหนักมาก มีกฎเกณฑ์มากมาย แล้วก็บ่มีทางที่เฮาสิฮักษาสิ่งเหล่านั้นได้ และเมื่อเฮาล้มเหลว บ่มีทางที่จะรับการอภัยโทษได้ แต่ทางของพระเยซู พระเยซูบอกเป็นทางที่เป็นทางที่เบาเนาะ เป็นทางที่เฮาไปได้โดยพระคุณของพระเจ้านะครับ วันนี้ขอให้พระเจ้าอวยพรพี่น้องเนาะมากๆ แล้วก็อยากจะอธิษฐานสำหรับทุกคน โอ้ พระองค์เจ้า ข้าขอบคุณพระองค์สำหรับพี่น้องของเราที่รู้จักกับพระองค์ ขอให้ทุกคนที่รู้สึกหนักใจวันนี้ รู้สึก โอ้ รู้สึกภาระหลาย ตอนนี้เราอยากจะเอาสิ่งเหล่านั้นมอบไว้กับพระเยซู ขอให้พระเยซูทรงซอยเฮาแบกสิ่งเหล่านี้ ให้พระเยซูอยู่เคียงข้างเฮา ขอบคุณพระเยซูที่พระเยซูบ่ได้บอกให้เฮาแบกแต่ผู้เดียว แต่พระเยซูอยู่กับเฮา อยู่เคียงข้างเฮา ที่จะซอยเฮาแบกภาระของเราทุกอย่างที่เฮามี ตอนนี้เรามอบสิ่งเหล่านั้น ภาระทุกอย่างในพระหัตถ์ของพระเยซู แล้วก็วางใจในพระเยซูที่สิซอยเฮา ฮาเลลูยา เราขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ ขอพระเจ้าอวยพรเด้อ อาเมน